มาแล้วมาแล้วครับผมมื้อนี้ก็ จะมาเข้า สวนผักสวนครัวรั้วข้างบ้านเนาะครับจะมาหาเก็บ หัวตะไคร้ โอ้โหหลังฝนตกใหม่ๆอื้อหือเสียงอึ่งเสียงเขียดนี่ ร้องระงำเลยครับ อื้อหือ กลับมาค่ำมามืดครับมื้อนี้ครับนี่มาถึงบ้านก็ หนึ่งทุ่มครึ่งครับหนึ่งทุ่มครึ่งก็หิวก็อยากเนาะก็เลยจิมาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็บ่ได้ไปแวะซื้อของตลาดเพราะของตลาดเขาก็เก็บเข้าบ้านเบิดแล้วก็มาทำกินอยู่กันเองแหละครับมื้อนี้แบบวิถีบ้านๆครับ นี่ก็จะมาเก็บเอาใบมะกรูดครับนู่นน่ะใบมะกรูดไหม อือ มา เอาใบนี่ใบใหญ่ๆนี่มาฝนตกใส่ทำความสะอาดเรียบร้อยเลยเนี่ย เอ้ยอยากหิวอยากอยากก็มาหาเก็บเอา ผักสวนครัวรั้วข้างบ้านนี่แหละครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินง่ายๆดีตามความชอบของเฮาครับธรรมชาติบ้านนาเฮานี่ก็ได้รับชมก็มีความสุขสดชื่นหลังฝนตกครับ อากาศหายใจสะดวกแจ่มๆเลยครับ ก็มาหาเก็บเอาใบยี่ลาครับนี่ใบยี่ลาเนาะบ้านผมเรียกเนาะครับผม หรือว่าบ้านอื่นเขาจะอาจจะเรียกว่า ผักชีฝรั่งเนาะ แต่กะ ชนิดเดียวกันแต่คนละชื่อเรียกเนาะครับ นี่ แต่พูดถึงกับมาเก็บเอาตามที่เรามีในสวนนี่แหละครับนี่ พูดถึงต้นหอมกับบ่มีเนาะ นี่ถ้าต้นหอมบ่มีก็ค่อยเอา หอมหัวแดง หั่นซอยใส่เอาเนาะครับนี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้ครับง่ายๆบ้านๆครับ มาครับผมตอนนี้ก็ได้จะมาทำ น้ำ ต้มปลาร้าเนาะครับนี่น้ำต้มปลาร้าก็ใส่ ใบมะกรูดหัวกระเทียมทุบๆหั่นซอยเสร็จเรียบร้อยใส่ตามลงไปด้วยน้ำปลาร้าปลาแดกนัวๆน้ำปลาร้าขวดเนาะครับ เอ้ยจัดไปเท่านี้เท่านี้ผมชอบนัวๆผมชอบน้ำปลาร้าปลาแดกหลายๆจัดเต็มลงไปเลยใส่ตามชอบครับ มาครับ มื้อนี้ผมก็จะมาทำกินเนาะยำหิวยำอยากยำเย็นกลับมาค่ำๆนี่ ผมจะมาทำลาบปลาทูครับลาบปลาทูนี่ แล้วก็จะมีนี่ครับ เครื่องใส่ลาบเนาะเพราะว่าหาได้ตามมีที่เรามีอยู่เนาะกับผมก็จะใส่หัวกระเทียมนี่หัวกระเทียมหั่นซอยชิ้นเล็กๆกับหัวหอมแดงเนาะอันนี้ก็ที่เป็นครับนี่ใบ ยี่หร่า กับพริกเม็ดครับพริกเม็ดลูกโดดพริกหน่อยครับนี่เพิ่มความเผ็ดลงไปน้ำนี่ ป้า มา ทำกินง่ายๆหรอกครับเพราะว่าเครื่องปรุงของเราก็ตามมีตามอยู่ตามบ้านๆเขาเนาะจะไปใส่ตามแบบ ภัตตาคารหรือว่าร้านอาหารที่เขาทำขายกับบ่ได้แต่ซ้ำนี่ผมก็ทำกินผมก็ชอบใจแล้วครับนี่ มาจะได้เอาปลาทูนี่ ลงไปซับให้มุนๆกับเขียงนี่ครับเขียง บ้านนา เขียงบ้านนาน้อยเขียงบ้านป่าสายเปเนาะมาพูดถึงเราก็ ซับเลยครับบ่ปิ้งบ่ย่างหรอกครับนี่ ซับปลาทูให้ละเอียดละเอียดทำลาบลาบปลาทูกินอยู่ง่ายๆมื้อนี้ครับ นี่ครับผม ปลาทูกับซับเป็นชิ้นเป็นชิ้นละเอียดละเอียดใส่ถ้วยใส่ซ้ำเสร็จเรียบร้อยพร้อมปรุงทำอยู่ทำกินนี่ครับน้ำปลาร้าก็ต้มมาใหม่ๆกินไอละหุยความร้อนนี่จวดจวดเลย ใส่น้ำปลาร้าลงไป นี่ ลาบปลานี่ขาดบ่ได้ของชอบผมต้องมีน้ำปลาร้าโอ้ย เอาละครับผมชอบซดน้ำเนาะ คนๆให้เข้ากันเลยโอ้ยน้ำปลาร้านัวๆเลยครับนู่นนะ โอ้โห ให้ซึมเข้ากันแต่พูดถึงน้ำปลาร้าก็บ่หลายเท่าไรเนาะเดี๋ยวใส่ลงไปปุ๊บนี่เดี๋ยวชิ้นปลาทูซับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตึงๆนั่นก็เริ่มตึงขึ้นมาแล้วนี่พอดีพอดี ไม่มีน้ำเยอะไม่เละเกินไปนี่ผมชอบ เวลากินนี่จะได้มีน้ำซาวข้าวซาวข้าวสวยร้อนๆนี่เนาะกับเอาข้าวเหนียวมาตุยเนี่ยมาคนให้เขา สุกๆกะปลาทูเขาก็สุกอยู่แล้วแต่ว่าผมก็ไม่ได้ทอดไม่ได้ปิ้งเนาะผมก็แกะออกมาแล้วก็ ล้างน้ำนิดหน่อยแล้วก็เอามาสับสับสับเพราะว่าความร้อนของน้ำปลาร้าเนี่ย เขาก็นัวอยู่แล้วความร้อนนี่เขาก็ทำให้ชิ้นปลาทูหนึ่งเนี่ยชิ้นปลาทูหนึ่งเนี่ย เขาก็สุกมาแล้วก็ทำให้เขาสุกขึ้นกว่าเก่าเนาะเพื่อความ สุขภาพ มีสุขอนามัยถูกหลักอาหารอาหารร้อนๆด้วยน้ำปลาร้าปลาแดกนัวๆต้มซาวเทลงไปนี่แหละครับ นี่ก็จะได้มาชิมรสชาติก่อนเนาะนี่ใส่ น้ำกันไปเลยนี่ กับชิ้นใบมะกรูดนี่หั่นซอยใส่น้ำไปน้ำนี่ อืม มา ชิมดูแล้วนะครับต้องปรุงเพิ่มตามใจชอบนี่ครับ ใส่พริกผงเพิ่มความเผ็ดลงไป ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะเนาะไม่ชอบเผ็ดเยอะก็ใส่พอดีพอดีนี่เพราะผมมี พริกลูกโดดพริกลูกโดดขวาเนาะพริกหน่อยนี่ผมเตรียมไว้แล้วเนาะ มา เครื่องปรุงต่อไปนี่ครับ ผงนัว ขยายลิ้นขยายรสชาติเนาะครับชอบก็ใส่ไม่ชอบ ก็ไม่ต้องใส่เนาะตามใจชอบของเรา นี่ครับ มาตามด้วยน้ำปลา อืม ไม่ต้องเค็มเยอะเท่านี้พอดี ฟับ นี่ครับ มาตามด้วย หัวกระเทียมกับหัวหอมแดงหั่นซอยชิ้นเล็กๆว้าว นี่ กับใบยี่หร่าเนาะนี่ใบยี่หร่าใส่ลาบนี่โอ้ยถ้าขาดบ่ได้แต่ผมเสียอย่างเดียวที่บ่มีใบสะระแหน่ครับ ต้นหอมเนาะต้นหอมกับใบผักชีจีนนี่ครับ ก็ทำตามความเป็นอยู่ที่เรามีเนาะครับผม ก็เลยเอาหัวหอมแดงกับหัวกระเทียมนี่มาใส่ ใส่แทนกันครับผมนี่ทำไข่ๆก็เหมือนลาบหมูลาบเนื้อเลยเนาะอันนี้คือลาบปลาเนาะโอ้ แต่พูดถึงลาบนี่ใส่แบบไหนก็ใกล้เคียงกันก็ขึ้นชื่อว่าลาบอยู่แล้วเนาะ คนเข้ากันครับคนเข้ากัน ให้ทั่วถึงก่อน อืม นู่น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  อืม นัวนัวหรือยังเนาะอืม เปยนี่ครับมาปิดท้ายด้วย พระเอกของเรานี่ครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว หรือ ข้าวเบื่อนี่แหละครับใส่เยอะๆไปเลยผมชอบ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยเว้ยมามามาพูดความชอบเนาะกินหอมๆนี่พูดถึงกับขัวเองเลยครับนี่ ขัวเองตำเองครับนี่กินหอมใส่กระปุกเอาไว้นี่ตำได้ประมาณสัก สามวันแล้วครับนี่ก็ใส่กระปุกไว้เนาะเพราะเมื่อก่อนก็ทำลาบปลาดุกเนาะครับ อืมนี่ก็คิดเพื่อไว้ทำกินมื้อหลังเพราะชอบกินลาบอยู่แล้วเนาะ อืมคนไปคนไปให้ผสมผสานให้เข้ากันมากๆอืม จะได้นัวนัวนะเข้มข้นเข้มข้น ทั่วถ้วยเลยเนี่ยมาถ้วยไปหมุนไปแซ่บนัวแน่ๆอืมอาหารบ้านนาบ้านเฮานี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามชนบทบ้านเฮานี่ ยามหิวยามอยากนี่กินมื้อไหนก็แซ่บไม่ต้องเลิศหรูไม่ต้องเยอะแยะ จวดนี่มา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  มาชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่ง ตักใส่ปาก พอดีหรือยัง โอ้โห ยกนิ้วโป้งให้เลย จัดจ้านมากมากโดยเฉพาะใส่น้ำปลาร้านัวๆลงไปกับข้าวคั่วข้าวเบื่อนี่ครับ กับ ที่ผสมลงไปนี่กับ โอ้โห ผักใส่ลงไปอีกแม้แต่แค่ผักกีหลาแค่นั้นเนาะยังได้กลิ่นหอมกับ หัว กระเทียมกับหัวหอมแดง โอ้โห แจ่มแจ่ม ไม่ใช่พูดเล่นแต่พูดถึง สุดยอด สมหิวสมอยากนี่มาปิดท้ายด้วย พริกลูกโดด พริก เม็ดลูกโดดคั่วนิดหน่อยเนาะแต่ไม่ได้คั่วให้เขาแบบว่า ให้เขาสุกเยอะแค่ให้เขาแบบ นิ่มๆอ่อนๆนิ่มๆได้กลิ่นหอมๆขึ้นมานี่ครับนี่ โอ้โห มากินมาอยู่แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินง่ายๆมื้อนี้ จำแจมไปนำกัน เพื่อไม่เลี้ยวไม่แรงทำงานสู่งานต่อไปเพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวของเรานะครับ อดทนอึบอึบกินแซ่บกินนัวถึงจะกลับค่ำกลับเย็นแต่เราก็มีความสุขที่เรา มีอาหารที่พอจะทำกินอยู่เลี้ยงดูชีวิตเลี้ยงดูครอบครัวเราได้นะครับผม เท่านี้ก็มีความสุขแล้วครับมากินแซ่บกินนัวน้ำกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง จวดจวดไปน้ำกันครับ อ้าวเฮ็ดง่ายกินง่ายแบบวิถีพอเพียง ในเส้นทาง ปลาสายเป ครับผม